สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีรถมาแนะนำกันหนึ่งคันนะครับ เป็นรถที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยอาจจะลืมไปแล้วว่ามันเคยมีนะครับผมคือไม่น่าเชื่อเลยนะ พอยุคสมัยเปลี่ยนนะครับ รถรุ่นนี้เนี่ยความนิยมก็เริ่มลดน้อยถอยลงไปนะครับผมเพราะว่าณปัจจุบันนี้ความนิยมของกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็จะเป็นรถประเภท เอส ยู วี ใช่ไหมจากอดีตการที่เคยเป็นรถเก๋งซีดานเป็นรถนั่งนะครับผมคือมันก็เปลี่ยนตามยุคสมัยเนาะวันนี้ผมมาแนะนำหนึ่งคันนะครับผมเป็นรถที่ดีมากๆนะครับอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ลองพิจารณาดูนะผมเป็นรถที่ใช้ดีนะครับเป็นรถที่คุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมนั่นก็คือเจ้าคันด้านหลังผมนะฮะนี่ทางนี้ทางนี้ นี่คันนี้เลย Toyota Corolla Altis นะครับผมคันนี้เป็นรุ่น Hybrid นะ เป็นเครื่องยนต์ Hybrid นะครับเป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะเขาเรียกว่ารุ่น Hybrid High นะครับผมก็คือรุ่นท็อปสุดเลยนะครับปี สองพันสิบเก้า คันนี้วิ่งมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับกับราคาค่าตัวเนี่ยเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง และคลิปนี้ผมขายไม่เอาค่าคอมกันอีกแล้วนะครับผมจาก เจ็ดแสน สองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับลดไปเลยนะฮะ เก้าพัน เหลือ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทค่าคอมผมไม่เอานะฮะผมขายให้ท่านให้คุณลูกค้าให้แฟนๆผมเนี่ยเอาแบบว่า สบายใจหายห่วงกันไปเลยนะผมและคันนี้สวยมากๆดูสีดิ สีโคตรเงาเลยนะสีเงามากๆนะครับผมเดี๋ยวจะเป็นอย่างไรนะติดตามรับชมได้เลยครับ เรามาดูนะครับผมกับ Corolla Altis คันนี้นะผมเป็นแพลตฟอร์มใหม่ ที เอ็น จี เอ แล้วนะฮะตัวรถคันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับผมวิ่งมา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลและเป็นรุ่นท็อปสุดนะครับก็จะมาพร้อมกับ ระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense นะครับมี Adaptive Cruise Control มีตัวควบคุมรถให้อยู่ในเลนนะฮะแจ้งเตือนการออกนอกเลนแจ้งเตือนมุมอับสายตาแจ้งเตือนขณะถอยจอดถอยเข้าซองนะครับผมออกจากซองเนี่ยก็มีแจ้งเตือนหากมีรถมาจากทางซ้ายทางขวานะครับผมความปลอดภัยนี่คือมาเต็มๆเลยนะครับตัวท็อปคันนี้ยังไม่ใช่เพียงแค่มีแค่ความปลอดภัยยังมาพร้อมกับระบบ มัลติมีเดีย entertainment ต่างๆที่ต้องบอกเลยว่าครบทุกการใช้งานจริงๆนะครับผมอ่าบอกเลยว่าคุ้มราคามากเพราะว่าค่าตัวของเขาเนี่ยจากป้ายแดงเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะฮะตอนนี้เหลือเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นและได้ฟังก์ชันออปชันเยอะขนาดนี้และเป็นแพลตฟอร์มใหม่นะครับขับขี่การใช้งานต่างๆบอกเลยว่าดีมากๆนะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินผสมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับพละกำลังเนี่ยต้องบอกเลยว่าหายห่วงมากนะครับผมมาทีนี้เรามาดู ความสวยงามนะผมคันนี้เป็นสีเทาที่ต้องบอกว่ามีเสน่ห์มากๆนะผมบางท่านอาจจะไม่ชอบบางท่านอาจจะเฉยๆนะครับแต่ผมบอกเลยว่าสีนี้เนี่ยแต่งและสวยมากๆนะครับผมคุณลองจินตนาการดูนะครับ รถคันนี้สีนี้ใส่ชุดแต่งโมเดลลิสต้านะครับผมใส่ชุดแต่งโมเดลลิสต้านะรอบคันเป็นตัดกับสีดำเงานะครับในส่วนของชุดสเกิร์ตด้านล่าง ดูโดดเด่นมากผมบอกเลยนะครับดูโดดเด่นมากๆนะอ่ะเรามาดูด้านหน้าก่อนนี่ ในส่วนของด้านหน้าของเขานะครับผมก็จะมีเรดาร์นะครับผมตรงโลโก้ตรงนี้นะครับเป็นโลโก้อะคริลิกนะฮะนี่เป็นโลโก้อะคริลิกแบบนี้จะเป็นผิวเรียบนะครับผมเพราะว่าเขามีเรดาร์อยู่ด้านหลังนั่นเองนะฮะแล้วก็มาพร้อมกับกล้อง เอ ดี เอ เอส ที่อยู่ด้านบนนะครับผมนะเป็นระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense นะเป็นเวอร์ชัน สองจุดศูนย์ นะครับผมก็คือตามรถคันด้านหน้านะครับแต่ว่าเขาตรวจจับรถจักรยานไม่ได้ตรวจจับคนยังไม่ได้นะเวอร์ชันนี้นะครับผมยังยังไม่ใช่ทันสมัยแบบเวอร์ชันล่าสุดนะครับผมอ่าไฟหน้าระบบอัจฉริยะนะครับผมเปิดปิดไฟสูงอัตโนมัติเปิดปิดไฟอัตโนมัตินะครับผมมาพร้อมไฟ Daytime Running ดูสวยนะผมและไฟ Daytime ไม่เหลืองนะครับไฟ Daytime ไม่เหลืองนะทั้งสองข้างนะผมยังขาวๆอยู่เลยดูนะผมโดยปกติแล้วมันจะเหลืองใช่ไหมแต่คันนี้ไม่เหลืองนะฮะคันนี้สวยๆนะครับผมแล้วก็ตัวช่องดักลมด้านล่างก็เป็นสีดำเงานะฮะดูเท่มากๆนะครับผมนี่ภาพรวมสวยงามนะด้านข้างล้อก็สวยนะครับผมเป็นล้อสีดำปัดเงาแบบนี้โคตรเท่เลยนะผมมาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมนี่สีดำปัดเงาสวยมากนะครับยางปี ยี่สิบเอ็ด นะครับแต่สภาพยางยังใหม่อยู่เลยนะครับผมนี่ให้ดูสภาพยางนะฮะในส่วนของร่องยงร่องยางเนื้อยางไม่มีแตกลายงาเลยนะสภาพดีมากๆนะครับผมอ่าและหลายๆท่านเนี่ยที่เอาไปแต่งนะครับผมอาจจะหาล้อแม็กยากเพราะว่าเขามาพร้อมกับห้ารูร้อยนะครับห้ารูร้อยเนี่ยหาล้อโคตรยากเลยนะครับผมนะก็คือมันจะเป็นสเปคเดียวกับ Toyota Sienna Toyota Prius นะฮะ Corolla Altis เนี่ยมันจะเป็นสเปคเดียวกันในส่วนของดุมล้อต่างๆนะครับผมหาล้อโคตรยากเลยนะนี่นี่ด้านข้างนะครับผมมีโลโก้ไฮบริดนะฮะกระจกมองข้างพับไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อเราล็อกรถนะครับแล้วก็มีในส่วนของระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตานี่อยู่ตรงนี้นะครับระบบแจ้งเตือนนะอ่าเวลาเราขับขี่บนท้องถนนนะครับระบบแจ้งเตือนพวกนี้ก็ช่วยเราได้เยอะเลยนะครับผมด้านข้างแบบเต็มๆนะครับสวยมากสวยจริงนะผมดูสีดิสีโคตรเงาเลยนะครับสีคือแบบเงาฉ่ำมากๆนะครับดูเนื้อสีดูเม็ดเมทัลลิกนะฮะดูเม็ดเมทัลลิกเขาเนี่ยเนี่ยดูกลางแดดนี่คือจะสวยมากนะครับผมสวยจริงนะคันนี้นะเนี่ยด้านท้ายไฟท้าย แอล อี ดี มีกล้องมองหลังนะครับนี่มี park sensor นะครับผมสภาพสวยเลยดูนะฮะดูสีดูเนื้อสีโอ้ยนี่ขนาดเป็นสีเทานะนี่ถ้าเป็นสีดำบอกเลยว่าเงาฉ่ำกว่านี้อีกนะครับผมอ่านี่คือภายนอกนะครับเรามาดูด้านในดูด้านในกันหน่อยนะฮะภายในของเขาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับผมมีระบบดันหลังทั้งเบาะคนขับและคนนั่งด้านข้างนี่ให้มาเต็มฟังก์ชันเลยนะให้มาเต็มฟังก์ชันเลยนะผมและดูสภาพหนังของตัวเบาะนะครับเป็นเบาะทรงสปอร์ตนั่งสบายนะครับผมนั่งสบายเนื้อเบาะสวยๆแบบนี้นะครับผมนี่คือเบาะคนนั่งด้านข้างเราไปดูเบาะคนนั่งด้านหน้าคนขับกันบ้างนะครับนี่นะฮะ ดูเนื้อเบาะเขานะ สภาพสวยใหม่มากๆนะครับผมใหม่จริงๆ เนี่ยดูภาพรวม ดูภาพรวมนะโอ้โหอย่างกับรถป้ายแดงนะครับ สวยจริงๆนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้ากันบ้างนะครับผมว่ามีฟังก์ชันอะไรใช้บ้าง นี่นะครับ เครื่องเล่นนะครับผมก็จะมีระบบแผนที่นำทางนะครับนี่เครื่องเล่นมีระบบแผนที่นำทางนะครับ ผมรองรับในส่วนของการเชื่อมต่อไร้สายนะครับผม Mirrorlink Miracast นะฮะอ่าแต่ว่ายังไม่รองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto นะ คุณสามารถที่จะไปซื้อในส่วนของกล่อง เอ ไอ Box มาต่อเครื่องเล่นเดิม ให้รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้นะครับผมตอนนี้เทคโนโลยีเขาดีมากๆนะครับ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน front ที่เป็นระบบ Android นะครับผมคือหาอุปกรณ์เสริมมาติดตั้งก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันที่ให้มาติดรถมานะครับผมมีแผนที่นำทางในตัว จี พี เอส ในตัวนะฮะ ถือว่าโอเคเลยนะ ลงมาเป็นเครื่องปรับอากาศ เครื่องปรับอากาศก็จะมีระบบ Nano E นะครับผมสร้างประจุขั้วลบสำหรับคนที่เป็นภูมิแพ้เนี่ยเวลาเข้ามาในรถแล้วจามบ่อยๆเนี่ยนั่ง Corolla Altis บอกเลยว่า คุณจะไม่เป็นภูมิแพ้ต่อไปนะฮะคุณจะไม่จามมันจะไม่คัดจมูกนะครับผม Nano E ก็ช่วยได้เยอะนะครับถือว่าโอเคเลยช่ององช่องแอร์อะไรนี่ก็สภาพสมบูรณ์นะครับผมและแอร์เย็นเร็วมากนะครับ Altis เนี่ยเป็นรถที่แอร์เย็นเร็วมากๆนะครับผมนี่แล้วก็ฝั่งคนขับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับผมมีในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะฮะฟังก์ชันเกี่ยวกับระบบช่วยการขับขี่ต่างๆนะครับผมก็มีมาให้ครบหมดนะฮะส่วนฝั่งซ้ายก็ควบคุมเครื่องเสียงนะครับ นี่ก็จะมีมาให้แบบนี้นะครับผมมาตรวัดเรือนไมล์เป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ นี่นะเป็นหน้าจอแบบนี้ตรงกลางนะผมซ้ายขวาก็เป็นเข็มนะครับใช้งานง่ายๆเนาะส่วนด้านบนก็จะมี Head Up Display นะครับนี่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับผมเป็นแสงสะท้อนกระจกนะ ไฟหน้าอัตโนมัติในการเปิดปิดนะครับผมแล้วก็มีไฟสูงอัตโนมัติอยู่ด้านล่างตรงนี้ นี่ ให้ฟังก์ชันมาครบหมดนะครับผมทัศนวิสัยถือว่าโอเคเลยนะครับเนี่ยมุมมองกว้างมากๆนะครับผม มุมมองกว้างเลยนะฮะกระจกมองหลังก็ตัดแสงอัตโนมัตินะครับไม่ต้องกลัวไฟแยงตาตอนกลางคืนด้วย ดีอ่ะผมบอกเลยนะราคานี้ได้ฟังก์ชันเยอะขนาดนี้เนี่ย ค่อนข้างที่จะคุ้มราคามากๆนะครับค่อนข้างคุ้มราคามากๆเป็นรถไฮบริดนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องของจุดชาร์จเติมน้ำมัน อี ยี่สิบ ก็ขับได้สบายๆนะครับผมนะเรามาดูด้านหลัง นี่นะฮะ Corolla Altis ในโมเดลนี้เนี่ยก็มีการปรับปรุงฟังก์ชันด้านหลังนะครับผมก็คือเพิ่มช่องแอร์ด้านหลังมานะครับคุณจะเห็นว่าจะมีช่องแอร์เนาะทำให้การนั่งโดยสารแรงต่างมันก็สบายสะดวกมากขึ้นนะครับผมรวมถึงมีที่พักแขนด้านหลังด้วยนะครับในโมเดลก่อนเนี่ยไม่มีนะ นี่ มีที่พักแขนที่วางแก้วน้ำนะครับตรงนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของม่านบังแดดนะครับเอากลับมาแล้วนะฮะม่านบังแดดด้านหลัง ก็ถือว่าโอเคนะครับให้ฟังก์ชันมาค่อนข้างครบเลยนะแต่ว่าม่านบังแดดด้านหลังเนี่ยแม่งเป็นแบบมือนะฮะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับต้องบอกก่อนนะครับเป็นแบบมือแล้วก็มีช่องใส่กระทรวงเอกสารอะไรก็ครบหมดนะครับ คือสะดวกในการใช้งานมากๆภายในคันนี้สวยด้วยนะครับสภาพดีๆเลยนะอ่าเรามาดูห้องเครื่อง เดี๋ยวเราตามไปดูห้องเครื่องกันนะฮะนี่มือจับไม่ถลอกนะ ไอ้ที่มันชอบถลอกคันนี้ไม่ถลอกนะครับสภาพสวยเลย สภาพสวยมาก นะ เปิดปุ๊บเออมีตรงนี้ด้วยแจ้งเตือนแรงดันลมยางนะครับผมเขาก็มีมาให้นะคือบางทีเราขับขับไปแรงดันมันเกิดผิดปกติอ่ะไอตัวเนี้ยมันจะแจ้งเตือนที่หน้าปัดนะครับว่ายางอ่อนยางมีปัญหานะครับผมมันจะขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้ คุณเห็นไหมเนี่ย นี่คือมันแจ้งเตือนว่ายางอ่อนนะครับมียางยางล้อหนึ่งเนี่ยล้อใดล้อหนึ่งในสี่ล้อเนี่ยมันอ่อน นะครับผมเนี่ยก็เป็นฟังก์ชันดีๆที่เขาใส่มาให้นะครับนะเรามาดู ห้องเครื่อง นี่นะ นี่ นี่คือห้องเครื่องของ Corolla Altis นะครับผมก็จะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะเป็นเครื่องยนต์ไฮบริดนะครับผมก็เป็นเครื่อง หนึ่งจุดแปด ลิตรนะครับเทคโนโลยี Atkinson Cycle นะแล้วก็มาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมพละกำลังเนี่ย บอกเลยว่าหายห่วงนะครับไม่อืดเหมือน Corolla Cross นะฮะ Corolla Cross หลายๆท่านไปลองมาแล้วบอกว่าขับแล้วอืดเร่งไม่ออกนะฮะแต่ Corolla Altis เนี่ยไม่เป็นนะ Corolla Altis เนี่ยหยิบเหยียบไม่ให้หยิบเหยียบติดเท้านะครับขับสนุกนะครับผมมีความคล่องตัวอาการโยนของตัวถังอะไรเนี่ยน้อยเพราะว่าตัวถังเขาไม่สูงนะครับผมและช่วงล่างเนี่ย ground clearance ค่อนข้างต่ำนะครับผมทำให้การยึดเกาะถนนเนี่ยดีมากๆนะครับผม ถือว่าโอเคเลยแล้วก็โครงสร้างคันนี้นะครับโครงสร้างสวยเดิมนะครับผมสวยไม่เคยถอดไม่เคยแกะสีเดิมบางโรงงานนะคันนี้นะครับสีเดิมสวยงามนะครับผมหัวน็อตต่างๆไม่เคยถอดเลยนะ เนี่ยสภาพสวยมากนะครับอาจจะมีเงาผมสะท้อนนิดนึงนะเพราะว่าผมถ่ายกลางแดดนะฮะ นี่ สวยไหม โหคันนี้สภาพสวยใครได้ไปบอกเลยว่าไม่ผิดหวังนะผมบอกเลยนะ ไม่ผิดหวังจริงๆห้องเครื่องโคตรใหม่เลย ใหม่มากนะครับดูดิดูซอกต่างๆดิ ไม่มีคราบโคลนคราบน้ำมันเครื่อง คราบความสกปรกเลยดูซอกลึกๆน่ะไม่มีเลยนะ คือสภาพใหม่มากจริงนะ ใหม่มากจริงนะครับผมอันนี้ไม่ได้อวยนะฮะ สภาพสวยจริงๆนะครับผมก็ สำหรับคันนี้นะครับท่านใดที่สนใจนะราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมและเป็นตัวท็อปสุดด้วยนะครับก็คือ หนึ่งจุดแปด Hybrid High นะครับสำหรับ Corolla Altis นะฮะคันนี้ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมที่ ศูนย์เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมแล้วก็ยังมีแคมเปญพิเศษนะครับผมดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ผ่อนนานแปดสิบสี่งวดด้วยคันนี้อยู่ในแคมเปญนะครับผมท่านใดที่สนใจรีบเลยนะฮะรีบโทรมานะครับผมเพราะว่าตอนนี้ Corolla Altis ที่เป็นตัวท็อป มีไม่เยอะแล้วนะครับผมมีคันนี้คันเดียวแล้วเป็นสีเทาที่บอกเลยว่ามีเสน่ห์มากๆนะครับผมใครบอกว่าไม่สวย ผมเถียงตายเลยนะสีนี้สวยมากๆ ตัดกับสีดำเงาอ่ะมันดูเท่นะครับคันนี้นะสีนี้นะมันดูเท่มากๆดูดิอย่างล้อเงี้ย มันดูเข้ากันนะสีเทาแบบนี้ตัดกับสีดำมันดูสวยนะครับผมเอาไปแต่งชุดสเกิร์ตรอบคันนะ ยิ่งดูดีกว่านี้เอาไปเปลี่ยนล้อแม็กนะมันจะยิ่งดูสวยกว่านี้นะครับผมก็ฝากไว้หนึ่งคันละกันนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะจะเป็นรถรุ่นไหนคอยติดตามเอาไว้เลยนะครับผมวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมมานะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะสวัสดีครับ